31 สิงหา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 220 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ ป.ปลามาขายเหรียญฮะตรงกับวันที่ 31 เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2566 ท่านผู้ชมฮะวันที่ 31 นั้นก็มาบอกล่ำลา ป.ปลาแล้วบอกปีหน้าค่อยพบกันใหม่เนาะปีนี้ก็คงจะ ต้อง <laughs> จากพวกเราไปก่อนบอก ท่านผู้ชมฮะบอกลากันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเดือนสิงหาคมฮะท่านผู้ชมฮะเนาะอยู่อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ ทิ้งกันไปละบอกปีหน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่โอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของ ป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP ที่ 220 ก็ นี่รายการเหรียญยกภาพสูงให้ดูปื๊ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญหาพบเจอได้ง่ายท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาก็ เพียงแต่เอามาจัดเป็นชุดเป็นชุดเผื่อว่านักสะสมบางคนบางท่านเขาชอบในรูปแบบนี้บางคนก็อาจจะอยากสะสมเหรียญที่ตัวเองหาพบเจอได้จริงๆแต่ว่าเป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมฮะทุกเหรียญมีพระมหากษัตริย์อยู่บนหน้าเหรียญไงบางคนเขาก็เหมือนเราทุกคนนั่นแหละนะเคารพรักบูชาพระมหากษัตริย์ไทยก็บางคนเขาก็อยากได้ครบทุกปีพศ ที่จริงแล้ว ป.ปลาว่าเนี่ย ถ้าจะตามหากันจริงๆนะท่านผู้ชมฮะถ้าไม่ใช่นักสะสมหรือเป็นอย่างเจ้าของช่องเนี่ยนะไม่ใช่นักสะสมจริงชาวบ้านหรือว่านักธุรกิจอะไรก็ช่างท่านผู้ชมอะนะ จะ ไปเดินเก็บเดินหาให้ครบทุกปีพศนี้ค่อนข้างจะยากเลย ป.ปลาว่านะโอเคนอกรายการไปไหมเนี่ยไม่น่าเนาะท่านผู้ชมมาด้านบนสุดมาเริ่มกันเลยเนาะ นี่คือเหรียญ1 บาทท่านผู้ชมฮะเหรียญ1 บาทขนาดเล็กของรัชกาลที่ 9ซึ่งไม่มีการผลิตออกมาอีกแล้วมีแต่จะสูญหายจากพวกเราไปสำหรับเหรียญ1 บาทขนาดเล็กท่านผู้ชมฮะเริ่มจากปีพศ 2530 29 ถ้าวางจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ต้องเอามาใส่ท่านผู้ชมฮะนะปกติเขาก็ไม่พอกันอยู่แล้วนะเริ่มจากปีพศ 2530 31 32 33 34 35 ถ้าพูดจบก็หมดเวลาพอดีท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆครบทุกปีพศตั้งแต่ปีพศ 2530 มาสิ้นสุดที่ปีพศ 2560 ท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาบอกก่อนนะฮะถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาที่จะไปตามหาครบทุกปีเนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมฮะปีต้นๆใน ป.ปลาในบางเหรียญก็หาพบเจอได้ยากนะฮะนะที่เราจะเห็นอยู่ก็ปีพศ 2560 59 58 อะไรประมาณนี้รูปแบบพระเศียรใหญ่พอเริ่มมาพระเศียรเล็กเนี่ย บางปีพศหาพบเจอได้ยากแหละ ป.ปลาไม่ได้มาคะยั้นคะยอเสนอขายนะ ป.ปลาเล่าให้ฟังเฉยๆตามที่ ป.ปลานั้นนำเหรียญเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะอันนี้เป็นทีมงานลูกหลาน ป.ปลาหามานะ ป.ปลาไม่ได้ประกาศรับซื้อนะฮะเข้าใจ ป.ปลาด้วยนะฮะ ป.ปลามีหน้าที่นำแบ่งปันนำเสนอให้ประชาชนชาวไทยได้รู้จักเก็บเหรียญที่ อาจจะพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญหายากอันดับที่1และ2ปีพศอื่นๆโอเคเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะยาวไกลแล้วเรามีกันอยู่2ชุดนะครบทุกปีพศเหรียญ1บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่9เรามีกันอยู่2ชุด1 2แถวนี้เป็น1ชุด1 2แถวนี้เป็น1ชุดอ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ชุดละ100บาทเท่านั้นเอง100บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะเนาะหน้าเหรียญก็หลายตังค์แล้วแหละ30กว่าบาท <laughs> วันนี้ปาปาขอ100เดียวเท่านั้นเองนะขอ100เดียวฮะเหมาะแก่การเก็บสะสมนะเหมาะแก่การเก็บสะสมท่านผู้ชมฮะโอเคหลังจากนั้น เรามาดูเหรียญ2บาทท่านผู้ชมฮะครบทุกปีพศมีอยู่2ชุดเนี่ยชุดหนึ่ง1ชุดด้านบนแถว2นี่เป็นชุด2อ่ะไล่กันมาอย่างนี้1ชุดท่านผู้ชมฮะก็เริ่มจากปีพศ2548 49 50 51 52 53 4ไล่มาจนมาจบที่ปี60เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะจบที่ปี60เช่นเดียวกันสภาพก็เหรียญผ่านการใช้งานนั่นแหละท่านผู้ชมฮะไม่ได้ขัดไม่ได้ถูไม่ได้ล้างอะไรเลยท่านผู้ชมฮะน้ำไม่อาบมาฮะมากันแบบเป็นๆเลยเรามีกันอยู่2ชุดท่านผู้ชมฮะหน้าเก็บสะสมนะหน้าเก็บสะสมก็ชุดละ100บาทเท่านั้นเองชุดละ100บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะปื๊ดดึงภาพปื๊ดอ่ะต่อมา2แถวตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศ2557คือที่จริงเหรียญเหล่านี้นักสะสมเขาขอติดมาด้วยนะเขาติดมาแต่ไม่ได้มาเยอะนะมาเยอะไม่ได้ท่านผู้ชมมาเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมปาปาแจ้งให้ทราบว่าปาปาไม่ได้ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการหมดนะโอเคเนาะปี57ท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่2แถวราวสัก30เหรียญ ผ่านการใช้งานฮะอ่ะเปิดดูอ่ะนะก็ปาปามีหน้าที่มาแบ่งปันมีหน้าที่มาแบ่งปันท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ3บาทปีพศ2557โอเคเนาะนักสะสมก็ขอติดมาท่านผู้ชมฮะที่ปาปาก็ขยายราคาให้เขานะขยายกำไรของเขานั่นแหละนึกออกไหมฮะ บางทีเขาส่งเหรียญหลักมาปาปารู้แล้วว่ากำไรเท่านี้เท่านี้ก็เขาขอส่งมาหูรอบที่แล้วนะปี57เนี่ยท่านผู้ชมฮะเขามาสองเจ้ารู้สึกจะปาปาก็ยังช่วยอยู่นะก็ราวๆสักเกือบ200เหรียญเนี่ย นะ200เหรียญแบ่งกันคนละ50สตางค์บ้างบางทีเขาก็ให้มาแค่หน้าเหรียญบ้างอะไรบ้างบางทีเขาก็ชอบช่องของปาปาเขาก็ให้มาเขาส่งเหรียญหลักมาอะไรมาประมาณนั้นคนไหนเขาชอบเขาก็ให้นะจริงๆปาปาก็อยากให้เขาชอบช่องปาปาหมดแล้วเขาจะได้ให้เหรียญปาปามาซะให้หมดเนาะอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเหรียญละ3บาทเท่านั้นเองปี57เนาะอ่ะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญ1บาทเรือหงส์วันนี้สภาพสวยงามท่านผู้ชมฮะสวยงามตรงไหนถ้าใครดูเนื้อในเป็นเหรียญที่ไม่ได้ขัดไม่ได้ถูไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างไม่ได้นำไปอาบน้ำมาก่อนมั้งประมาณนั้นเจ้าเขาเพิ่งส่งมาท่านผู้ชมฮะนะก็สังเกตดูที่เส้นผมฮะ ปาปาไม่รู้จะให้ดูอะไรนะก็เอาถ้าคว่ำเหรียญลงไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะนะพระเกศามั้งเส้นผมเนี่ยเขาก็จะลงไปโดนพื้นก่อนนะเราจะสังเกตว่าตรงเนี้ยจะหายไปเลยแต่วันนี้ปาปาเลือกดูหมดแล้วนะก็ยังมีเส้นผมที่ค่อนข้างคมชัดอ่ะไม่เป็นไรปาปาก็ให้ไป ยังไงเนี่ยที่จริงราคาเขาล่วงหล่นลงมากก็อยากจะพากันผลักดันขึ้นบ้างท่านผู้ชมมาตามสภาพผิวเหรียญมา มีไม่กี่เหรียญท่านผู้ชมฮะสภาพมองเห็นเส้นผมชัดเจนใครเคยจำได้ท่านผู้ชมมาปาเคยขายเหรียญละ5 บาทก็มีนะ5 บาทก็มีทั้งหน้าใหม่หลังใหม่เลยท่านผู้ชมมาเอาวันนี้ปาขอ4 บาทขอกันเถอะท่านผู้ชมนะขอกันเถอะนะเพื่อให้เหรียญรุ่นเนี่ยเขาจะได้ มีการได้ลุ้นจากบรรดาชาวนักสะสมที่เก็บไว้ท่านผู้ชมฮะนะ3 บาท3 บาทนี่ถือว่าแย่ที่สุดแล้วสภาพผิวเหรียญด้วยแล้วก็ราคาของเหรียญด้วยนะที่จริงปอปาเนี่ยอยากจะผลักดันเข้าไปขึ้นในสูงกว่านี้สักนิดหนึ่งอ่ะมีเส้นผมปอปาใช้ภาษาบ้านๆคมชัดใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ4 บาทโอเคไหมก็ง่ายๆเหรียญผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่เขาดีอยู่อ่ะจบเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะตรงนี้ไม่ได้ผ่านการล้างมาเลยท่านผู้ชมว่ามายังไงก็ไปกันอย่างนั้นอยู่กับปอปาไม่อาบน้ำไปหานักสะสมเขาก็คงจะยังไม่ได้อาบน้ำก็อ่ะประมาณนั้นสำหรับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2505ท่านผู้ชมฮะหลังตราแผ่นดินด้านหน้ารัชกาลที่9โอเคเนาะก็เป็นเหรียญเดิมๆท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะเนี่ย ทุกเหรียญ สังเกตดูนะฮะบางเหรียญเขาจะลบไปหมดเลยนึกออกไหมฮะด้านหน้าเนี่ยเพราะด้านหน้าเขานูนเขาจะไปกระทบกระแทกกับพื้นผิวเวลาใช้จ่ายในระบบเนี่ยหลายๆปีแต่ตรงเนี้ยเขายังเห็นไหม คงรูปลักษณ์อยู่อ่ะใครอยากได้ใครอยากได้ปอปาอยากให้นักสะสมช่วยกันดูเหรียญให้เป็นๆฮะแล้วไปนำเสนอเหมือนปอปามาขอราคาอย่างเงี้ยถ้าว่าเราจะร่วมมือร่วมแรงใจฮะนักสะสมหรือพ่อค้าแม่ค้าที่รับต่อจากช่องของปอปาไปนำเสนอราคาทีนึงใช่ไหมฮะนะ แล้วเหรียญเขาก็จะไปช่วยกันสร้างราคาขึ้นท้ายที่สุดเจ้าของช่องก็จะอย่างปอปาก็จะอยู่ได้นะ อะไรประมาณนั้นก็ช่วยๆกันนะท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะก็เป็นเหรียญของไทยเราของพวกเรานั่นแหละเอาใครอยากได้ท่านผู้ชมมาลืมบอกราคาใช่ไหมอ่ะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ ขอ6 บาทก่อนอ่ะที่จริงต้อง7 บาทใครเคยจำช่องของปอปาได้ขายถึง7 บาทเนี่ยนะ7 บาทนะวันนี้ปอปาให้ไป6 บาทโอเคไหมฮะให้ไป6 บาท เขายังอยู่กับพวกเราอยู่ท่านผู้ชมฮะนะวันนั้นปอปาเขาจะได้นำเข้ามาแบ่งปันกันต่อดูท่านผู้ชมฮะให้ดูอย่างนี้ด้วยนะการที่จะจับเหรียญผลิตมาหลายร้อยหลายร้อยล้านเหรียญมานั่งจับท่านผู้ชมมันไม่ใช่จะได้กำไรปอปาบอกนะฮะแต่ปอปานั้นอยากจะให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะไปทิศทางเดียวกันได้แต่ปอปาจะทำได้หรือเปล่าล่ะเนี่ยตรงนี้ประกอบปอปาเคยขายหลังใหม่ในเหรียญละ6 บาทนะหน้าใหม่ก็เคยขาย6 บาทเนี่ยเส้นผมชัดเจนอย่างเงี้ยนะวันนี้ปอปาทำได้แค่4 บาทอ่ะท่านผู้ชมมาสวยงามอ่ะจบแล้วเนาะอยู่กันนานแล้วก็ช่วยกันพิจารณาเอา6 บาท4 บาทปืดหลังจากนั้นชุดละ120 บาทท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเก่าเก็บด้วยผ่านสนามมาบ้างบางเหรียญแต่ว่าได้เปรียบตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เขาจะมีน้ำทองจับอันนี้จับมากเลยนะของพระพันปีหลวงท่านผู้ชมฮะนี่คือ5 บาทที่ระลึกชุดนี้120 บาทเองได้เปรียบตรงเหรียญนี้ตรงนี้พอได้เห็นไหมโอ้โหท่านผู้ชมฮะ นะปกติเนี่ยถ้าราคาเต็มๆก็เหรียญละ40 50 60สมัยก่อนป้าก็จะเคย60เป็น100ด้วยซ้ำนะเนี่ยถือว่าโชคดีของได้แบ่งปันกันสะสมแล้วล่ะแต่ระวังโอกาสหน้าราคาจะขึ้นนะใครไม่ขึ้นเดี๋ยวป้าปาขึ้นนะจะบอก <laughs> ปอปาก็หยอกเย้ากันท่านผู้ชมอ่ะชุดละ120 บาท ผ่านเนาะ5 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมมี1 2 3 4มีอยู่6วาระท่านผู้ชมมา6วาระไม่ซ้ำนะโอเคเนาะชุดละ120 บาทไปเขาไม่ใช่สวยขั้นเทพโอเคไหมฮะหลังจากนั้นจบจาก5 บาทที่ระลึกเรามาดู10 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามีกัน10วาระไม่ซ้ำสภาพไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ10วาระไม่ซ้ำใครอยากจับฮะก็คุยกับแอดมินได้เลยนะดูคลิปจบ10วาระไม่ซ้ำท่านผู้ชมฮะวันนี้เอาให้ไปฮะ350 บาท350 บาท โอเคเนาะสำหรับ เหรียญ10 บาทนิกเกิลสีเดียวที่ระลึกท่านผู้ชมฮะโอเคไหมเหรียญละ35 บาทถ้าค่าเฉลี่ยแล้วใครเคยจำได้เหรียญเนี้ยชุดเนี้ย10 บาทนิกเกิลปปาขายอย่างน้อย40 บาทนะท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ที่ปปาลงอย่าคิดว่าปปาอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าปปา ดูช่วงนี้ข่าวเหรียญที่ระลึกเนี่ยออกมาค่อนข้างมากเลยนะ ออกมาค่อนข้างมากอ่ะฉะนั้นก็นี่แหละท่านผู้ชมฮะเหรียญอะไรที่เผยโฉมมาเยอะไงอ่ะสรุปท่านผู้ชมมา10 บาทนิกเกิลสีเดียวที่ระลึก10วาระไม่ซ้ำ350 บาทโอเคเนาะหลังจากจบ10 บาทที่เรามาดู20 บาทที่ท่านผู้ชมฮะดูไกลๆเห็นความแตกต่างไหมอันนี้พูดถึงว่าอันนี้เขาก็สวยอยู่แล้วไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุ้งจับน้ำหมอกจับ ท่านผู้ชมฮะก็จะออกขาวๆแต่เขามีความลุ้งในตัวนะโอเคแล้วมาดูเหรียญน้ำทองท่านผู้ชมฮะก็คือยังได้น้ำทองอยู่นะยังได้น้ำทองอยู่อ่ะใครอยากได้ใครอยากได้ ใครอยากได้เหรียญละ ยังไงดีเอ่ยท่านผู้ชมฮะปอปากลัวเวลาลงราคาจะขึ้นยากยากท่านผู้ชมมาทำให้ตระกูลเหรียญเราเสียหายสำหรับช่องปอปานะ <laughs> ทำไงดีช่วยปอปาหน่อยได้ไหมท่านผู้ชมฮะอ่ะตรงนี้เราไม่ได้จัดเป็นชุดนะฮะเขามีน้ำทองจับอยู่ท่านผู้ชมนะปอปาขอขายราคาเดิมก่อนได้ไหมช่วยกันพยุงราคาเหรียญท่านผู้ชมฮะเหรียญละ40 บาทพูดแล้วเอาเลยท่านผู้ชมฮะ เนาะพูดแล้วเอาเลย โอเคไหมเหรียญละ40 บาทนะเขาก็ไม่ใช่ว่าขั้นเทพล็อกวันเนี้ยนะแต่ว่าเขาก็ดูดีอยู่ให้ลองสังเกตนะอ่ะโอเคไหมก็ปอปาให้เป็นเหรียญไปนะเหรียญละ40 บาทปอปาขอก่อนแล้วกันท่านผู้ชมฮะน้ำทองเขายังมีอยู่โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวปอปาคอยดูการตลาดนิดนึงก่อน นะรอดูการตลาดนิดนึงก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ท่านผู้ชมมาสำหรับเหรียญที่ระลึกอ่ะจบจาก20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเราลงมาดูตรงนี้นี่ก็20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนี่อาวาระเด็ดใช่ไหมสำนักงานนายกรัฐมนตรีเรามีกันแค่2เหรียญเองท่านผู้ชมฮะเหรียญละ100เท่าไหร่ฮะประมาณสัก130 บาทนี่แหละนะเนี่ยเขาเป็นเหรียญพระรองในชุด20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะพระเอกก็จะเป็น3รอบกับ หอสมุดตรงเนี้ยเขาจะเริ่มเป็นเหรียญพระรองผลิตออกมา 300,000 เหรียญก็มีหลายวาระสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็อุ้ยจิปาถะท่านผู้ชมฮะมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยเกษตรศาสตร์บ้างอะไรบ้างอยู่ในชุดอยู่ในโซนเดียวกันพระรองด้วยกันท่านผู้ชมฮะก็เหรียญละ130 บาทประมาณนี้แหละปัจจุบันวันนี้ถ้าสวยกว่านี้ก็สูงกว่านี้เข้าไปอีกดูเวลาปาปาถ่ายทำดูภาพด้วยนะท่านผู้ชมโอเคเนาะเพราะว่าวันหน้าเหรียญสวยกว่านี้ปาปาจะได้ขายสูงกว่านี้อันนี้ราคายังไม่ถึงขั้นเทพในช่องของปาปานะวันนี้ขอ30 บาทต่อ130 บาทต่อเหรียญ หลังจากนั้นท่านผู้ชมมา200,000 เหรียญอย่าเพิ่งลืมกันนะฮะเจ้าฟ้านักวิจัย10 บาทนิกเกิลสีเดียวนะ200,000 เหรียญน้อยกว่าเหรียญนี้นะฮะ20 บาทชุดวาระเนี่ยเขา300,000 ตรงนี้200,000นะเหรียญนี้ก็อยู่ที่ราวๆไม่ใช่ขั้นเทพถึงที่สุดท่านผู้ชมฮะเหรียญละ160 บาทโอเคเนาะ ก็ตามเหรียญหายากท่านผู้ชมนะตามเหรียญหายากจะไปเปรียบเทียบกับเหรียญหาง่ายแล้วมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญมันก็ไม่ใช่เหรียญหายากหาง่ายนะก็เปรียบเทียบไม่ยากหรอกนะ อ่ะฉะนั้นก็เชื่อในความหายากแล้วก็เชื่อทางด้านราคาด้วยเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะจบแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมเรามีกันอยู่3เหรียญพระเอกในรายการนี้ดึมดึมดึมท่านผู้ชมนี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 ทั้ง3เหรียญนี้มีเหรียญนี้สภาพก็อันนี้ปาให้ดูเลยนะฮะเนาะเพราะมีเวลาเหลือท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ขอบเขาจะเสียหน่อยนึงเห็นไหมอ่ะถ้าขอบไม่เสียก็550 600ก็ว่ากันไปพูดถึงนะฮะอ่ะพูดถึงอันนี้ขอบเสีย อ่ะ5 บาทปี46แต่ด้านหน้าสวยท่านผู้ชมฮะไม่ต้องกลัวยังใช้ได้อยู่นึกออกไหมฮะแสงไฟจะกระทบนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมด้านหน้าเขาสวยนะ ก็เห็นไหมฮะพอมีขอบเสียปั๊บราคาร่วงปุ๊บเลยที่จริงปาจะบอกไป500ก็ได้ บอก550ก็ได้เพราะราคายังไม่ถึงขั้นเทพขั้นเทพมาตรฐานจริงๆสมัยก่อนเขาจะอยู่ที่ประมาณ700ถึง800 บาทหรืออาจมากกว่านั้นด้วย นะปาจะบอกราคามาตรฐานของเขาไว้เลยนะฮะเหรียญนี้แต่ปัจจุบันนี้ก็อ่ะ ท่านผู้ชมฮะขอบเขาเสียเห็นไหมขอบเขาเสียปื๊ดแสงไฟไม่ค่อยนั่นนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะเห็นขอบเสียตรงนิ้วปาไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยอ่ะ ท่านผู้ชมฮะถ้าเหรียญปกติธรรมดาก็ประมาณ500ยังไม่ได้ปัจจุบันนี้อ่ะเหรียญนี้ขอ450 บาท นะนี่เห็นไหมขอบเสียปั๊บราคาตกพรวด450 บาทเลยใกล้กับราคารับซื้อเข้าเลยว่าปาบอกไว้ก่อนนะฮะย้ำบอกไว้เลยว่าปี46นี่ไม่ได้กำไรเยอะหรอกนะ แล้วไม่ได้กำไรเยอะเป็นหายากลำดับที่2เฉยๆจริงๆไม่ได้กำไรเยอะหรอกท่านผู้ชมนะกำไรน้อยมากไม่สมกับหายากอันดับ2เลยอันนี้ปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะก็มาขายเพราะเขาเป็นเหรียญมีชื่อเสียงแต่ที่จริงกำไรไม่ได้มีอะไรเลยท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะ450มีตำหนิตรงนี้ขอบตรงนี้ไม่มีตำหนิชัดเจนใหญ่หลวงเท่าเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ500 บาท2เหรียญนี้ดูไหมปื๊ดอ่ะ เนี่ย เขาเป็นตามมดนะมีไหมมีผ่านการใช้งานแต่เขาไม่ได้แผลใหญ่ไงท่านผู้ชมฮะ2เหรียญนี้นะเดี๋ยวจะหาก็คือปาบอกไว้ก่อนนะเป็นผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่แผลเขาไม่ใหญ่ท่านผู้ชมฮะปาตรวจดูขอบแล้วก็กลางเหรียญแล้วแผลเขาไม่ใหญ่ท่านผู้ชมฮะเหรียญ2เหรียญนี้เหรียญละ500อันนี้450โอเคไหม มาต่อมาท่านผู้ชมว่าปิดท้ายรายการมีกันอยู่3เหรียญเหรียญละ1,100เอ้ยเหรียญละ1,200ท่านผู้ชมฮะ นะเหรียญละ1,200ใครอยากได้ใครอยากได้ฮะเหรียญ50 บาทเนื้อเงินนะใครไม่จับระยะที่ปานำมาแบ่งปันหรือว่าเห็นกันระยะนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็เดี๋ยวก็อาจจะหายากแต่ก็แล้วแต่นะเนาะความชอบความต้องการท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ50 บาทที่ระลึกนะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นเหรียญผลิตจากเนื้อเงิน50 บาทชนิดราคาหน้าเหรียญ50 บาทเป็นเหรียญตัวติดนั่นแหละท่านผู้ชมฮะอยู่1 ใน 3ของเหรียญเนื้อเงินอ่ะ 1 ใน 3 ของเหรียญเนื้อเงินท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ 1,200 บาทใครเอาไป3เหรียญปอปาให้เลยท่านผู้ชมฮะโละออกไปเลยนะ 3,000 บาท 3,000 บาท เอาเหรียญเดียว 1,200 เอา2เหรียญเหรียญละ 1,100 ถ้า2เหรียญนะฮะถ้าเอา3เหรียญไปเหมาให้ไปเลยให้เหมากันสักทีเลยท่านผู้ชมฮะนะไหลเข้าช่องของปอปาไม่หยุดปอปาจะไม่รับก็ยังไงอยู่แต่ปอปาก็ลดราคาลงเขาเข้าใจปอปานะถ้าเอา3เหรียญเหรียญละ 1,000 ถ้าเอา2เหรียญเหรียญละ 1,100 ถ้าเอา3เหรียญเอ้าโทษทีถ้าเอาเหรียญเดียวเหรียญละ 1,200 เนาะจบไหม จบไหมปอปาอยากจบฮะปอปาอยากขายนะปอปาได้เปิด EP มาขายเหรียญแล้ว ท่านผู้ชมฮะปอปาย้ำนิดหนึ่งปกติปอปาจะเป็นคนเฉยๆนะเป็นคนค่อนข้างจะเฉยๆแต่ว่าบางครั้งบาง EP มาจัดงานหรือว่าการซื้อเหรียญเข้า หรือว่าจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกปอปาก็อาจจะ สร้างความสนุกสนานอาจจะดูเหมือนตลกไปบ้างอะไรไปบ้างท่านผู้ชมมาปอปาไม่อยากให้ FC ช่องของปอปาเครียดนะแล้วปอปาก็ได้ฝึกมันสมองตัวเองด้วยว่าให้เป็นคนเปลี่ยนมันสมองเปลี่ยนความคิดได้เร็วท่านผู้ชมมาก็คือปกติเป็นคนเฉยแต่ว่าเรามาอยู่ในวงการนี้เราต้องคุยกับผู้คุยกับคนคุยกับ FC ต้องทำยังไงท่านผู้ชมมาปอปาไม่อยากให้ FC ช่องของปอปาเครียดปกติแต่ละคลิปมาทำคลิปเนี่ย ปอปาพูดทุกคนก็เครียดกันอยู่แล้วท่านผู้ชมฮะฉะนั้นก็ปอปาพยายามจะลดหย่อนผ่อนปลน บางสิ่งบางอย่างท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นไปได้ต่อไปก็จะอาจจะแบบ จะ ชวน FC ช่องของปอปานะให้สนุกขึ้นมาบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะปอปาก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเท่าที่จะเปลี่ยนตัวเองได้เนาะเพื่อมาอยู่กับท่านให้ได้อยู่ในชุมชนของวงการ เหรียญยูทูบเบอร์ YouTube ให้ได้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ EP ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 31 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 220 ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะ31 สิงหาปอปามาขายเหรียญ EP ที่ 220 คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ